รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร 9 กุมภาพันธ์ 2564 ปุ๊กกับมวยมาแล้ว รายงานตัวยามเช้าตรู่แบบนี้นะคะแน่นอนค่ะในช่วงแรกนะคะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการติดตาม และวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 44,358 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 58 ของความจุอ่างรวมกัน มีปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ 24,27 ล้านลูกบาศก์เมตร และจนถึงขณะนี้มีการใช้น้ำไปแล้ว 7,851 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 46 ของแผน เฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้แก่ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 11,019 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 44 ของความจุอ่างรวมกัน เป็นปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ 4,323 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันมีการใช้น้ำไปแล้ว 2,260 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 57 ของแผน เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนมีจำนวนจำกัดจำเป็นต้องจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ตามลำดับความสำคัญ โดยเน้นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ ควบคุมคุณภาพน้ำ ตลอดจนรักษาเสถียรภาพของคันคลองไม้ผล ไม้ยืนต้น และสำรองน้ำไว้สำหรับช่วงต้นฤดูฝนหน้า ทำให้ไม่สามารถสนับสนุนน้ำเพื่อการทำนารอบสองนอกแผนได้อย่างเพียงพอ จึงได้สั่งการให้โครงการชลประทานทั่วประเทศ บริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามแผนจัดสรรน้ำฤดูแล้งอย่างเคร่งครัด พร้อมติดตามคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เพื่อนำมาวิเคราะห์วางแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของตน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมทั้งสำรวจพื้นที่เพาะปลูกสำหรับการวิเคราะห์และคำนวณการใช้น้ำเพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำในปีต่อๆไป ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หากประชาชนหรือหน่วยงานใดต้องการความช่วยเหลือ สามารถร้องขอไปยังสำนักงานชลประทาน หรือโครงการชลประทานในพื้นที่ หรือโทร 1460 สายด่วนกรมชลประทานได้ตลอดเวลา นายวัยวุฒิเทียมเจริญชาวตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสามารถประดิษฐ์รถเก็บและสับใบอ้อยคันแรกของประเทศเพื่อหวังแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยนำใบอ้อยที่ตัดแล้วส่งจำหน่ายโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลนายวัยวุฒิเปิดเผยว่าตนเป็นคนที่ชื่นชอบและมีความสนใจในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมจึงได้ทดลองผลิตสร้างเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อลดต้นทุนทุนแรงงานด้านการเกษตรจนสามารถต่อยอดสร้างรายได้กระทั่งเมื่อประมาณกลางปี 2563 ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาขลุงได้เข้ามาปรึกษาและขอให้ตนช่วยผลิตรถเก็บและสับใบอ้อยเพื่อลดปัญหาฝุ่นควันเนื่องด้วยในพื้นที่ตำบลเขาขลุงและพื้นที่ใกล้เคียงมีการปลูกอ้อยกันมากเมื่อถึงฤดูการหีบอ้อยก็จะพบปัญหาการเผาไร่อ้อยอยู่บ่อยครั้งโดยได้ร่วมกับโรงงานไฟฟ้าชีวมวลของภาคเอกชนในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งในการรับซื้อเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงซึ่งตนได้ศึกษาจากการดูรูปแบบการทำงานของรถจัดเก็บใบอ้อยของต่างประเทศทั้งรูปแบบอัดก้อนและแบบสับเป็นชิ้นจากนั้นได้นำมาปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนชื้นและรูปแบบการทำแปลงเกษตรของคนไทยสำหรับรถต้นแบบนี้ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 1.8 ล้านบาทต่างจากรถของต่างประเทศที่มีราคาสูงถึงคันละ 10 ล้านบาทและใช้เวลาสร้างประมาณ 6 เดือนจึงสำเร็จ
ขบวนการขั้นแรกปุ๊บเราต้องมีรถฝาดให้เป็นร่องอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ พอฝาดเสร็จร่องปุ๊บก็รถตัวนี้เก็บ พอเก็บแล้วเนี่ยก็พ่นขึ้นรถตัวมันเองเก็บด้วยตัวเองเข้าถัง พอเข้าถังเสร็จจะมีรถพอเต็มถังปุ๊บจะมีรถ10 ล้อวิ่งเข้ามาแล้วอันนี้ก็ พ่นใส่ คือเป็น conveyor ขึ้น10 ล้ออีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้เป็นใบมีดสับครับ เป็นใบมีดสับคือย่อยตัวใบมีดเนี่ยสามารถที่เราจะเอาตามที่ต้องการได้สมมุติว่าโรงงานนี้ต้องการ3 เซน2 เซน5 เซน10 เซนเราก็สามารถปรับมันได้ พอรถตัวนี้มันไม่ใช่ว่าเก็บใบอ้อยได้อย่างเดียวนะฮะ ถึงเวลาหมดหน้าใบอ้อยเราก็ไปเก็บฟางข้าวในนา เพราะตอนนี้ไหลโรงงานยัง SCG แล้วโรงงานน้ำตาลหลายๆโรงเนี่ยก็ อะไรที่เหลือจากการเกษตรเนี่ยเอาไปใช้ได้หมดอย่างกับต้นข้าวโพดที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะที่รถมันเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมีต้นมีฝักมีซังตัวนี้ก็สามารถสับขึ้นได้ต้นอ้อย10 ตันจะได้ใบอ้อย1 ตัน แต่ถ้าใบไอ้ต้นอ้อย20 ตันก็จะได้ใบ2 ตัน วันหนึ่งคันนี้ทำได้25 ตันต่อวันคือ8 ชั่วโมงนะครับ ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา คนเราไหวมีเป็นกะเราก็สามารถทำสัก20 หรือ 24 ชั่วโมงได้เลยครับ
ปัจจุบันตนได้นำรถเก็บและสับใบอ้อยออกให้บริการแก่เกษตรกรที่สนใจ นอกจากนี้ยังรับซื้อใบอ้อยในราคาไร่ละ 50 บาท ลดปัญหาการเผาไร่อ้อย ทำลายสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงช่วยลดต้นทุนค่าจ้างรถไถพรวนดิน เพราะไม่มีใบอ้อยขวางผาน โดยรถสามารถเก็บและสับใบอ้อยได้ประมาณ 3 ตันต่อชั่วโมง และยังสามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นหลังจากหมดฤดูตัดอ้อย รถคันนี้ก็สามารถนำไปเก็บสับต้นข้าวโพด ฟางข้าว และหญ้าเนเปีย ส่งขายโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลได้เช่นกัน ทั้งนี้หากสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นายวัยวุฒิเทียมเจริญ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หรือที่เบอร์ 081 880 0621
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปชิมกาแฟพันธุ์ดีกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ